เรื่องไอ้นี่ไม่มีปัญหาหรอกเรื่องใส่กลับอย่างเงี้ยไม่มีปัญหาหรอกตรงใส่เสียบสายอะมองไม่เห็นไม่ใช่อะไร
อืม
นะเรื่องหมด ออกเลย เปิดห้องน้ำ
หลังๆพี่ซื้อเป็นรุ่นที่ไอเนี่ยพลาสติกกดล็อกอย่างเดียว <laughs> แม่งขี้เกียจเสียเวลามานั่งหมุน พ่อวิดาอะไรตอนนั้นซื้อมาใช้ขี้เกียจนะมึงอ่ะ ไขที่เดียว พลาสติกล็อกหมดทั้งเครื่อง พ่อบอกไฟไหม้ทีมึง ไม่ต้องสืบเลย
ติดสาย
เปิดออกมาเลย
มันอยู่ใต้บอร์ด เล่นซ่อนมาขนาดนี้ เอาไม่ออก
มันอยู่ใต้บอร์ด
มันอยู่ใต้แผง
เปิดฝาอ้าวเปิดฝาหลังดิ
ต้องเปิดทุกครั้งแต่เย็นดีถอดบอร์ดนี่ออก
ตัวนั้นอย่าเพิ่งไปถอดมาถอดฝาหลังออกก่อน เอาทำให้เอามาก่อนดิแม่เออ
ที่เกียจถอดออก จำน็อตด้วยนะใส่ผิด
เอ้าใครถอดอ่ะ
<laughs> ใส่ผิดประจำเลยอะพี่อะน็อต
เอ๊ะคล่องนะ ใช้เครื่องมือ
เอ้ยของเรามือสั่นพับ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 เลยนะ
ที่นี่เขาคล่อง
หนูช่างเถอะ
เขาคล่อง เพราะการจับเครื่องมือถ้าคนไม่เป็นก็คือไม่เป็น แสดงว่ารื้อพังมาเยอะแล้ว
ไม่รื้ออะหนูไม่ค่อยรื้อหรอก มีแต่คนว่าไม่เคยรื้อ ใส่ก็ใส่เลย กลัวอย่างเดียวเนี่ยกลัวเสียบสายเนี้ยไม่ถูก เสียบไม่ถูกนี่ไหม้ทั้งบอร์ดทั้ง power supply เลย หมดยังวะ
น่าได้แล้ว เรียบร้อย
ของบอร์ดอันนี้ของ power อันนี้น็อตข้างเครื่อง
อันนี้น็อต เมนบอร์ดใช่ไหม
ใช่
ไม่เหลือแล้วเหลือแต่พัดลม
ดีไม่ถอดสายไอ้พัดลมออกมาด้วย
พัดลม
ประกอบ
อันนี้ของ ของที่ติดอยู่กับตัวเคส
ไม่ใช่ค่ะมันเป็นตัวนี้
ใช่ไหม
ไม่ติดหรอกพี่พวกนี้จะไม่ค่อยติดหรอก
มันแกะได้
แกะได้หมดทุกอย่าง
อ๋อ อ๋อ
ไม่มีอะไรเป็นถาวร ถ้าถาวรมันจะ
ตัวนี้มันจะมาอยู่กับเคสอยู่แล้ว
น
และเราก็สาย
ี่แกะตัวนี้
ใช่ไหม
แกะตัวนี้
แกะพลาสติก
แกะข้างหน้าได้นะ
หน้ากากพลาสติก
เออมันจะต้องงัดออกไง นี่แหละ
อันนี้ละมั้ง
ไม่อันนี้มันปลาไก่ นี่อยู่ใต้นี้ มันเป็นตัวดำๆเนี่ยไม่ต้องไปบีบหรอกช่างมัน
ต้องไหม
เสร็จแล้ว
ต้องแกะป่ะไม่
เสร็จแล้วแกะเสร็จแล้ว
แกะไปแล้ว
อันนี้ช่างมันปล่อยไว้อย่างนั้นแหละ
ไว้งั้นแหละงั้นเดี๋ยวค่อยไปว่ากัน